ทำหน้าที่ว่าที่สะใภ้ญาญ่านำพวงมาลัยมาไหว้พ่อแม่ณเดชน์ ในวันที่ สิบสี่ เมษายนนอกจากจะเป็นวันสงกรานต์แล้วก็ยังเป็นวันครอบครัวด้วยล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้แฟนๆของคู่รัก ny nadech คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยาเนี่ยก็ได้ยิ้มกับโมเมนต์ดีๆในวันนี้ เมื่อสาวญาญ่านั้นได้นำพวงมาลัยไปไหว้แม่แก้วและคุณพ่อโยชิโอะของหนุ่มณเดชน์ ซึ่งทางด้านแม่แก้วนั้นก็ได้ลงภาพดังกล่าวใน ไอ จี พร้อมทั้งเขียนข้อความอวยพรให้กับญาญ่าว่า สุขใจในวันปีใหม่ไทย และขอให้ทุกท่านสุขใจไปด้วยกันกับแม่นะคะ ขอบคุณลูกญาญ่าที่สุด ขอให้มีแต่ความสุขเย็นและแจ่มจรัสเป็นดาวค้างฟ้าตลอดกาลนะคะ รักลูกญาญ่าที่สุด พร้อมทั้งแปะข้อความว่าวันแห่งความสุขของป๊าอีกวันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศของความสุขจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ